โอเคนะครับ นั้นเราก็มาต่อกันเลยนะครับ ไปครับไปครับ ที่ตึกคณิตแห่งนี้นะครับ อุ้ย เปิดเลย ไปไป ผมจะต้องเจอกับ ผีครูคณิต ใช่ไหม โอ้โห ยาม ยามทำไมยามเอาเอามาไว้สูงจังยาม โอ้โห โคตรดัง พรุ่งนี้ฉันจะมาที่นี่มั้ง และเมื่อฉันกลับมา รีบเอาไอ้จดหมายนี้ไปนะ สักอย่างโคตรดัง ประตูล็อกครับ สังคม โอ้โหสังคม ศิลปะ เนี่ยคณิต ผมฝากกุญแจห้อง ผมฝากกุญแจห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับ พอดีพรุ่งนี้ ไปสนไปสัมมนาต่างประเทศ เอ้ย ต่างอะไรสักอย่าง โอ้ฉันต้องไปที่ ตึกวิทย์อีกแล้วเหรอ มันน่ารำคาญจริงๆห้องน้ำชาย โอเคนะครับ ภารกิจถัดมาคือการไปห้องน้ำ ภารกิจถัดมานะครับ คือการที่เราจะต้องไปที่ตึกวิทยาศาสตร์นะครับ กระโจนออกไปเลยได้ไหมเนี่ย เอา ผมยกออกไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมออกนอกอาคารได้นะครับ โอ้ แปลว่าพรุ่งนี้ก็กีฬาสีแล้วสินะของเกมนี้นะครับ มี สีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีม่วงนะครับ
ที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่ ไม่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 จริง
เฮ้ย นี่เพื่อนเราหรือเปล่า เฮ้ย เพื่อน ทำไมเป็นแบบเนี้ย โอ้ใช่แล้ว ทำไมเธอเออทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ <laughs> อีกแล้ว อย่าบอกนะว่าผมจะต้องโดนผีหลอก ผมจะต้องโดนเพื่อนผมหลอกอีกแล้ว ไม่ นี่ห้องวิทยาศาสตร์ เร็ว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  ไม่มีเลยครับ อ่าห้องนี่เป็นห้องเต้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่มีอยู่ดีนะครับ แปลว่าต้องมีไหม เฮ้ยห้องปฏิบัติการโคตรโหด ว้าว อันนี้เรียนเคมีใช่ไหมครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย อ่างฝักบัวขั้นสุดยอด ตอนนี้เราต้องไปหาห้องตามเป้าหมายก่อนนะครับ นั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมนั้นได้ได้เจอห้องเลยแล้วกันนะครับ ชั้นสี่ชั้นสี่ วิทยาศาสตร์ เอ้ยคอมคอมพิวเตอร์ โอ้โห โอ้ โอเคนะครับ ผมก็ได้เจอกุญแจแล้วนะครับ เก็บเลย รีบกลับไปที่ตึก ตึกพายมธงนะครับ รีบไป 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 อู้
กว่าจะได้มา แทบแย่เลยนะครับ
กว่าจะได้กุญแจนี้มา โอ้โห ปิดพอดีเลย โอ้โห รีบไปครับ รีบไป รีบไปครับ ไปกันเลย ห้องนี้ปะ ครับ ไม่ใช่ ขออภัยด้วยนะครับ ผมจำผิดที่นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเปิดกันเลยนะครับ โอ้โห อีกแล้ว ผี ผีเต้นรำ เออไปเอาโคต้องรีบไปเอากุญแจ อ้าย เออรีบไป วิ่งเลย โอเคครับ เปิดเลย อุ้ย ครู
นั่งลงสินักเรียน
ผม มาเอากุญแจ ครับ
กุญแจนั่นเหรอ
ได้
ไอซี แต่แต่แต่นี่ต้องทำข้อสอบเด็กดีก่อนนะ
นะครับครู
อันนี้มันง่ายมากเลยนะแถมได้รางวัลคุ้มด้วยนะ
จริงเหรอครู ยี่สิบแปดบวกสามสามเอ็ดเอ เอ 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 แปด ดีครับ ดีโอ้ย แปดหกสี่สิบแปดสี่แปดสี่แปดสี่แปดเออเอ เอส เอส เอสครับ เอสครับ เอสครับครู เอสครับ ยี่สิบครับครู อันนี้เหรอครับอันนี้คืออ๋ออันนี้ตอบอันนี้ตอบยี่สิบครับ
ทำได้ดีมากนักเรียน นี่คือรางวัลของเจ้า
โอ้โห ครู นี่ครูกินกุญแจเข้าไปเลยเหรอ ขอบคุณมากครับครู ผมได้กุญแจมาแล้วโอเคนะครับทีนี้เราก็ต้องกลับไปหายามนะครับ
พี่ยามผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงล่ะครับ
อุ้ย ยามครับผมได้กุญแจแล้วครับผมจะเปิดยังไงครับยาม
พี่ยาม เฮ้ย
ยาม
ไม่นะ
ยาม
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
โอ้ย ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ ยาม โอเคครับเปิดกันเลยครับ เลยในที่สุดครับ หรือเปล่าเอ้าไม่ใช่ <laughs>
รอดแล้วใช่ไหมวะ
โอ้ยรอดแล้วล่ะ นี่นี่เรารอดแล้วใช่ไหม อุ้ย
เวรแล้ว
โอ้ยไฟมันดับ โถ่เอ้ย อะไรวะเนี่ย จะทำผม โอ้โห โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มาโผล่ใน ท่อน้ำนะครับ แล้วก็เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพอเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ